สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องสั้นเป็นตอนๆจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วครับ เป็นเรื่องเล่าในคืนฮาโลวีน4เรื่องที่ถูกถักทอและร้อยโยงเข้าด้วยกันในคืนพระจันทร์เต็มดวง ที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าวอลเลนวัลเล่สองสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เพิ่งจะกลับมาจากขบวนพาเหรดงานแฟนซี ฝ่ายภรรยาที่มาถึงบ้านได้เข้าไปเป่าโคมไฟฟักทอง จนดับเพื่อเก็บกวาดข้าวของก่อนที่คืนฮาโลวีนจะหมดลง ฝ่ายของสามีที่เห็นแบบนั้นจึงได้เอ่ยปากถามภรรยาของตัวเองว่าทำไมเธอถึงรีบเก็บข้าวของตั้งแต่ฮาโลวีนยังไม่เลิก มันผิดธรรมเนียมเธอรู้ไหม ฝ่ายภรรยาจึงบอกว่าพรุ่งนี้เช้าแม่ของพวกเราจะมาเยี่ยมที่บ้าน และเธอไม่อยากจะฟังแม่บ่นถึงเรื่องที่บ้านสกปรกอีกทั้งสมัยนี้วันฮาโลวีนไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันก็แค่เทศกาลขำๆของผู้คนที่ชื่นชอบในการแต่งตัวแฟนซี และเธอก็เกลียดวันฮาโลวีนมากซะด้วย เมื่อห้ามปรามภรรยาไม่ได้ ฝ่ายสามีจึงเดินเข้าบ้านไปด้วยทีท่าที่ดูหัวเสีย ฝ้าของภรรยาก็เริ่มจัดแจงที่จะเก็บข้าวของออกจากหุ่นไล่กา แต่เธอกลับถูกตัวอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในนั้นพุ่งเข้ามาเล่นงานเธอจนเลือดสาดกระจาย ฝ้าของสามีที่รู้สึกว่าภรรยาหายตัวไปนานผิดปกติ จึงได้เดินออกมาจากบ้านเพื่อที่จะตามหาตัวเธอ จนกระทั่งเขาได้พบเข้ากับหุ่นไล่กา ที่มีแสงไฟส่องออกมา เขาจึงตัดสินใจที่จะเปิดมันออกดู จนได้พบกับเศษชิ้นส่วนของภรรยา และศีรษะของเธอที่ถูกตัดออกมาเสียบติดเอาไว้กับหุ่นไล่กาตัวนั้นค่ำคืนของความสยองขวัญได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องราวของเด็กอ้วนคนหนึ่งที่เดินลากถุงผ้าขนาดใหญ่ไปเรื่อยๆ มาตั้งแต่ร้านขายชุดแฟนซี พร้อมทั้งทำลายข้าวของที่ใช้ตกแต่งในคืนฮาโลวีนมาตลอดเส้นทาง จนกระทั่งเขาได้ไปหยุดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง แล้วตรงดิ่งเข้าไปกวาดเอาขนมและลูกอมที่วางทิ้งเอาไว้ในโถเป็นจำนวนมากเกินพอดี ยัดลงไปในถุง ซึ่งบ้านหลังนี้นั้นเป็นบ้านของครูใหญ่วิลกิน พ่อม่ายเมียตายที่เพิ่งจะกลับมาถึงบ้านพอดี และได้จ๊ะเอ๋กับเด็กอ้วนโดยบังเอิญ เขาได้ชักชวนให้เด็กอ้วนนั่งลงกินขนมที่หน้าบ้านของเขา พร้อมทั้งเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับเทศกาลฮาโลวีนให้ฟัง ว่าในคืนนี้เป็นเทศกาลแห่งความตาย พวกภูตผีวิญญาณจะออกมาพากันเพ่นพ่านอยู่บนโลกมนุษย์ อีกทั้งยังบอกต่อไปอีกว่า รู้ไหมเจ้าอ้วน ขนมที่แกกินเข้าไป มันมียาพิษผสมอยู่ ถ้ากินมันแต่น้อย มันก็จะออกฤทธิ์ช้า แต่ถ้าตะกักตะกามอย่างแกแล้วล่ะก็ ไม่ทันที่ครูใหญ่วิลกินจะได้พูดจนจบ เด็กอ้วนคนนั้นก็ออกอาการกระอักกระอ่วน และอาเจียนออกมาไม่ยอมหยุด จนฟุบสลบลงไป ต่อหน้าต่อตาของครูใหญ่วิลกิน เขาจึงได้จัดการลากเด็กอ้วนเข้ามาภายในบ้าน และเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างกับร่างกายนั้น ก่อนที่เขาจะถูกขัดจังหวะ โดยพวกเด็กๆ ที่มากดกริ่งที่หน้าบ้าน เพื่อขอขนมในคืนฮาโลวีน ซึ่งหนึ่งในนั้นมีเด็กชายในชุดส้มที่ไม่พูดไม่จารวมอยู่ด้วย ครูใหญ่วิลกินได้ออกไปยื่นขนมแจกกับพวกเด็กๆ ทั้งๆที่อยู่ในชุดที่เปื้อนเลือด แต่เด็กทุกคนก็เข้าใจว่านี่เป็นชุดแฟนซีของครูใหญ่ จึงไม่ได้เอะใจอะไร หลังจากที่พวกเด็กๆ ได้เดินจากไปแล้วครูใหญ่วิลกินได้พยายามที่จะฝังศพของเด็กอ้วนที่หลังบ้านของตัวเอง แต่ก็ถูกขัดจังหวะโดยชายชราข้างบ้านที่เข้ามาชวนคุย และเตือนครูใหญ่วิลกินว่า อย่าให้ลูกชายของครูใหญ่มาเพ่นพ่านที่สนามหญ้าหน้าบ้านของเขา เพราะเขาเกลียดเด็กและเกลียดคืนฮาโลวีนด้วย ไม่นานหลังจากนั้น ลูกชายของครูใหญ่วิลกิน ก็ตะโกนเรียกพ่อของตัวเองจากทางหน้าต่าง และโอดครวญกับพ่อว่าเวลาแบบนี้ พ่อควรจะพาเขาออกไปเที่ยวขอขนมได้แล้วครูใหญ่วิลกินจึงบอกกับลูกชายของตัวเองว่า ขอพ่อทำธุระตรงนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเราจะได้ไปแกะสลักหัวฟักทองด้วยกัน เมื่อฝังศพของเด็กอ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครูใหญ่วิลกินจึงได้เดินเข้าไปหยิบมีดพร้อมกับพาตัวลูกชายลงไปที่ชั้นใต้ดิน ซึ่งข้างล่างนั่นมีหัวของเด็กอ้วนที่ถูกตัดออกมาวางเอาไว้ ลูกชายของครูใหญ่ที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกดีใจ ที่วันนี้พ่อมีของเล่นชิ้นใหญ่ให้กับเขา และสองพ่อลูกก็เริ่มแกะสลักหัวของเด็กอ้วนทันที ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและมีความสุข เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องราวของกลุ่มเด็ก 3 คน อย่างเมซี่ ซาร่า และชิป ที่เพิ่งจะเดินผ่านจากบ้านของครูใหญ่วิลกินมาได้เมื่อสักครู่ พวกเขาทั้ง 3 คนมีแผนการที่จะรวบรวมโคมไฟฟักทอง เอาไว้ให้ได้ถึง 8 ดวง และยังได้ชักชวนเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเชเดอร์ ให้มาเข้าร่วมกับพวกเขาด้วย โดยที่เชเดอร์นั้นมีหน้าที่ที่จะต้องไปชักชวนรอนด้าซึ่งเป็นเด็กพิเศษออทิสติก ให้มากับพวกเขาด้วยในค่ำคืนนี้ เชเดอร์ได้หว่านเสน่ห์ชักชวนรอนด้าให้ออกไปที่เมืองหินด้วยกัน และเธอก็ตอบตกลง เมื่อมาถึงที่หมาย พวกเด็กๆ ได้เล่าถึงความสำคัญของโคมไฟทั้ง 8 ดวง ที่พวกเขานำมาด้วย ว่าจะเอามาบวงสรวงวิญญาณของเด็กทั้ง 8 คนที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่ ในบ่ายวันฮาโลวีนเมื่อ 30 ปีก่อน ได้เกิดเรื่องราวที่พวกพ่อแม่ ได้จ้างวานคนขับรถนักเรียนคนหนึ่ง ให้พาเด็กพิเศษออทิสติกทั้ง 8 คน ที่เป็นลูกของพวกเขาไปกำจัดทิ้ง เพราะพวกเขารู้สึกอับอาย และไม่ต้องการแบกรับภาระเลี้ยงดูอีกต่อไป ซึ่งคนขับรถคนนั้นได้ขับรถเปลี่ยนเส้นทาง จากที่จะส่งพวกเด็กๆกลับบ้าน กลายมาเป็นมุ่งหน้ามายังเมืองหินแห่งนี้ เด็กแต่ละคนนั้นถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวน ก่อนที่คนขับรถจะขับรถพุ่งลงไปในเหมือง ที่ในบริเวณนั้นมีน้ำขังอยู่ในระดับสูงทำให้เด็กทั้ง 8 คน จมน้ำไปพร้อมกับรถบัสคันนั้น มีเพียงคนเดียวที่รอดมาได้ก็คือคนขับรถ หลังจากเหตุการณ์นั้นก็ไม่มีใครได้พบเห็นเขาอีกเลย ซึ่งพวกของเชเดอร์นั้นมีความตั้งใจที่จะเอาพวกฟักทองไปบวงสรวงให้กับวิญญาณของเด็กทั้ง 8 คนที่ตายภายในเมืองแห่งนี้ เด็ก 3 คนแรก ยกเว้นชิปและรอนด้าได้ลงลิฟต์ลงมาที่ก้นเหมืองก่อนทำให้รอนด้าและชิปต้องมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเสียงของหมาหอนที่พวกเขาได้ยิน รอนด้าจึงบอกกับชิปว่า เสียงนั้นคือเสียงของหมาป่า พอลิฟต์กลับขึ้นมา พวกเขาทั้งสองคนจึงนำโคมไฟที่เหลือกลับลงไปที่ข้างล่างด้วย แต่เมื่อลิฟต์เลื่อนลงมาถึงข้างล่างแล้ว ทั้งสองคนกลับได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ซึ่งรอนด้า ได้บอกให้ชิปคอยเธออยู่ที่ลิฟต์ส่วนเธอก็จะลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆลอนด้าได้สำรวจดูไปรอบๆบริเวณจนกระทั่งได้พบเข้ากับซากรถบัสที่ถูกทิ้งอยู่ที่ก้นเหมืองทำให้เธอคิดว่าเรื่องของเด็กพิเศษทั้ง8คนอาจจะเป็นความจริงแต่สิ่งหนึ่งที่เธอไม่รู้ก็คือบรรดาเพื่อนทุกคนของเธอรวมไปถึงชิปได้ร่วมกันจัดฉากหลอกผีซอมบี้กับลอนด้าจนทำให้ลอนด้าต้องวิ่งหนีและทำแว่นตาตกแตกพวกเพื่อนๆซอมบี้ปลอมของเธอได้พยายามเดินเข้ามาใกล้รอนด้าทำให้เธอสะดุดหงายหลังหัวกระแทกหินและสลบไปและเมื่อรอนด้าได้สติกลับคืนมาพวกแก๊งเด็กก็เฉลยว่านี่เป็นแค่การแกล้งกันเท่านั้นเชเดอร์ที่รู้สึกสงสารว่ารอนด้าถูกแกล้งแรงเกินไปแล้วจึงเลือกที่จะอยู่เพื่อปลอบใจรอนด้าส่วนเด็กอีก3คนที่เหลือก็เดินไปเก็บข้าวของและเตรียมตัวที่จะกลับบ้านเมื่อพวกเขาเดินไปถึงซากรถบัสเมซี่ได้เตะโคมไฟฟักทองที่เหลือลงไปในหนองน้ำก่อนที่จะมีเสียงร้องโหยหวนได้ออกมาเชเดอร์ที่ได้ยินเสียงกรีดร้องของเพื่อนๆจึงได้วิ่งตามเข้าไปดูและเขาก็ได้เห็นว่าเพื่อนๆของตัวเองนั้นกำลังถูกซอมบี้ตัวจริงในร่างของเด็กพิเศษทั้ง8คนพยายามเข้ามาที่จะทำร้ายพวกเขาทุกคนเลยพากันวิ่งหนีไปที่ลิฟต์ลอนด้าที่เดินมาถึงลิฟต์ก่อนแล้วและได้เห็นเด็กทั้ง4คนกำลังวิ่งหนีตายมาขอความช่วยเหลือกับเธอด้วยความที่ตัวเองยังรู้สึกโมโหอยู่และนึกว่าพวกเขาหาเรื่องแกล้งเธออีกแล้วทำให้รอนด้าตัดสินใจกดลิฟต์ขึ้นไปด้วยสีหน้าเมินเฉยทิ้งให้แก๊งเด็กๆที่แกล้งเธอในตอนแรกปะทะกับซอมบี้อยู่ข้างล่างและเมื่อรอนด้าขึ้นมาถึงข้างบนเธอก็ได้พบกับเด็กชายในชุดส้มที่ยืนอยู่แถวนั้นพอดีทั้งสองคนมองหน้ากันก่อนที่จะเดินสวนกันไป เรื่องที่ 3 เป็นเรื่องราวของกลุ่มสาวสวยที่แต่งชุดแฟนซีรับฮาโลวีนในคืนนี้โดยมีรอรี่ที่แต่งตัวเป็นสาวน้อยหมวกแดงกำลังยืนอยู่ในอาการประหม่าพวกสาวๆและรวมไปถึงพี่สาวของลอรี่นั้นคิดที่จะพากันไปหาผู้ชายมาปาร์ตี้ที่กลางป่าและนี่เป็นครั้งแรกของลอรี่เธออยากจะทำให้ได้สักครั้งและอยากให้ครั้งแรกของเธอนั้นพิเศษเธอจึงได้ใช้เวลาเลือกคู่นางของคนอื่นก่อนที่ลอรี่จะได้เห็นชายคนหนึ่งที่สวมชุดคลุมสีดำชายชุดดำคนนี้เพิ่งจะฆ่าหญิงสาวคนหนึ่งที่มาเที่ยวขบวนพาเหรดก่อนที่เขาจะจัดฉากหลบหนีไปได้อย่างแนบเนียนไม่มีใครสงสัยเขาเนื่องจากทุกคนแต่งตัวด้วยชุดแฟนซีสยองขวัญอยู่แล้วซึ่งไม่นานหลังจากนั้นเสียงโทรศัพท์ของลอรี่ก็ดังขึ้นเพราะพี่สาวของเธอได้โทรมาบอกกับเธอว่าได้จัดเตรียมชายหนุ่มเอาไว้ให้สำหรับเธอแล้วลอรี่จึงเดินเลี่ยงเข้าไปในป่าด้วยความรู้สึกเซ็งหลังจากที่เธอไม่สามารถหาคู่ของตัวเองได้แต่สิ่งที่ลอรี่ไม่รู้เลยก็คือชายปริศนาในชุดดำคนนั้นได้แอบตามเธอมาและพุ่งเข้าไปกัดที่คอของเธอจนเลือดสาดกระจายภาพจึงตัดไปที่การปาร์ตี้ของกองไฟที่มีสาวๆหลายคนกำลังสังสรรค์กันอย่างสนุกสนานจู่ๆก็มีร่างที่สวมชุดคลุมสีแดงร่วงตกลงมาที่พื้นพี่สาวและเพื่อนสาวของลอรี่นึกได้ทันทีเลยว่าคนที่ใส่ชุดนี้จริงๆแล้วก็คือลอรี่และทุกคนต่างคิดว่าลอรี่เพิ่งจะถูกทำร้ายมาแต่เมื่อเขาเข้าไปดูปรากฏว่าใต้ผ้าคลุมนั้นกลับกลายเป็นร่างกายของชายชุดดำที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องพวกสาวๆได้จัดการถอดเขี้ยวปลอมของเขาออกเผยให้เห็นว่าชายชุดดำคนนี้แท้จริงแล้วคือคุณใหญ่วิลกินเมื่อเขาได้สติกลับมาและมองไปรอบๆครูใหญ่วิลกินได้เห็นศพของพวกผู้ชายที่ต่างพากันนอนแน่นิ่งอยู่ส่วนตัวของเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสขาหักจนลุกไม่ขึ้น ลอรี่ได้ปรากฏตัวออกมา และบอกกับทุกคนว่าผู้ชายคนนี้พุ่งเข้ามากัดเธอ และเธอได้รับบาดเจ็บนิดหน่อย ก่อนที่ความจริงจะเผยให้เห็นว่า ทุกคนในงานปาร์ตี้แห่งนี้ เป็นเหล่าบรรดามนุษย์หมาป่า พวกสาวๆ ได้เริ่มคืนร่างของเธอในคืนพระจันทร์เต็มดวง โดยการถอดเนื้อหนังมนุษย์ และกัดกินร่างของพวกผู้ชายที่เธอพามาด้วยในคืนนี้ โดยครูใหญ่วิลกินตกเป็นเหยื่อรายแรกของลอรี่ และทุกๆการกระทำของพวกเขาก็ถูกจับตามอง โดยเด็กชายในชุดส้มที่นั่งสังเกตการณ์อยู่เงียบๆแถวนั้น เรื่องที่ 4 เป็นเรื่องราวของชายแก่เพื่อนบ้านของครูใหญ่วิลกิน ที่บ้านของเขานั้นไม่มีของตกแต่งวันฮาโลวีนอะไร เพราะเขาเกลียดคืนนี้มากๆหนำซ้ำเมื่อมีเด็กมายืนขอขนมที่หน้าบ้านของเขา เขาก็จะใช้หมาที่ตัวเองเลี้ยงเอาไว้ ให้ออกไปวิ่งไล่ตะเพิดพวกเด็กๆ ก่อนที่จะเอาถุงขนมของพวกเด็กๆ มาเก็บไว้กินเอง เขานั่งกินขนม ดื่มเหล้าและดูทีวีไปเรื่อยๆ ก่อนที่เขาจะลืมคิดไปว่า เมื่อสักครู่นี้ลืมเอาหมากลับเข้าบ้าน เขาจึงเปิดประตูบ้านออกไป และได้พบเห็นคุณยายวิลกิน ที่กำลังขุดหลุมอะไรบางอย่างอยู่ชายแก่จึงถามครูใหญ่วิลกิน ว่าขุดหลุมฝังใคร จากนั้นก็บ่นเรื่องลูกชายของครูใหญ่ พอบ่นเสร็จแล้วเขาก็พาหมากลับเข้าไปในบ้าน แต่ไม่นานหลังจากนั้นหมาของชายแก่ก็เริ่มต้นเห่าอีกครั้ง ชายแก่จึงเดินถือไม้เบสบอลออกไปดูด้วยความโมโห แต่เขาก็ต้องประหลาดใจที่หน้าบ้านของเขานั้นเต็มไปด้วยโคมไฟฟักทอง มีใครบางคนพยายามคิดที่จะลองดีกับเขา ชายแก่จึงเดินกลับเข้าไปภายในบ้าน และได้ไปคว้าปืนลูกซองเอาออกมาป้องกันตัว และเมื่อเขาเดินสำรวจไปรอบๆบ้าน ชายแก่ก็ได้พบกับข้อความที่มีความหมายว่าต้องการขนม แต่ยังไม่ทันที่ชายแก่จะได้คิดว่านี่เป็นฝีมือของใคร เขาก็ถูกจู่โจม โดยเด็กชายในชุดส้มที่พุ่งเข้ามาทำร้ายเขาจนตกบันได ทั้งสองคนที่ต่อสู้กันจนกระทั่งชายแก่ได้ดึงเอากระสอบผ้าคลุมที่คลุมหัวเด็กชุดส้มออก เผยให้เห็นถึงความจริงว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่มนุษย์ และมีใบหน้าขนาดใหญ่คล้ายกับลูกฟักทอง ชายแก่จึงใช้ปืนลูกซอง ยิงเข้าไปที่หัวของปีศาจตัวนั้น จนทะลุ แต่ก็ไม่สามารถที่จะกำจัดมันได้ ชายแก่ถูกไล่ต้อนจนมุม เขากำลังถูกเด็กชายในชุดส้มฆ่าตาย ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว เขาเผลอทำขนมที่ได้มาจากพวกเด็กๆตก ส่งผลให้เจ้าปีศาจตัวนั้น แทนที่จะฆ่าเขากลับคว้าขนมแล้วเดินจากไปแทน จากรูปถ่ายที่อยู่ในกองไฟ เผยให้เรารู้ว่าชายแก่คนนี้ก็คือคนขับรถที่พาเด็กพิเศษทั้ง 8 คนไปตายที่เมืองหินแห่งนั้นนั่นเอง หลังจากที่เด็กชายชุดส้มจากไปแล้ว ชายแก่ก็ปรับปรุงตัวเองสมัย เมื่อมีพวกเด็กๆมาเคาะประตูเรียกเขา เขาก็จะยอมเปิดประตูบ้านออกมาแต่โดยดี และยื่นลูกอมให้กับพวกเด็กๆ จนกระทั่งในครั้งสุดท้ายของคืนฮาโลวีนได้มีเด็กกลุ่มหนึ่งมาพยายามกดออดที่หน้าบ้านของเขา ชายแก่จึงเปิดประตูออกมาด้วยรอยยิ้ม แต่เขากลับต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะว่าพวกเด็กๆ ที่มายืนรออยู่หน้าบ้านของเขาในตอนนี้ คือพวกกลุ่มเด็กซอมบี้เด็กพิเศษ ที่พวกเขาตายไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน ได้เดินออกมาจากเหมืองเพื่อปิดบัญชีแค้น ที่ชายแก่ได้ทำกับพวกเขาเมื่อ 30 ปีก่อน ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเด็กหัวฟักทองที่เปรียบเสมือนทูตฮาโลวีนและเดินไปเดินมาตลอดทั้งเรื่อง จริง ๆ แล้วเขาคือใครกันแน่ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะมีชื่อเรียกว่าแซม เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะ และมักจะปรากฏตัวในคืนฮาโลวีน เพื่อคอยแอบเฝ้ามองและคอยจัดการ หรือสั่งสอนคนที่ไม่ปฏิบัติตามธรรมเนียมของฮาโลวีน จะเห็นได้จากการที่เขาไม่เข้าไปยุ่มย่ามกับเรื่องอะไรทั้งนั้นทำเพียงแค่เฝ้ามองดูอยู่ห่างๆ ไม่ว่าใครจะเป็นจะตายยังไงก็ตามแต่ หากแต่กลับกันแล้ว พอมีคนที่ไม่ปฏิบัติตามธรรมเนียมฮาโลวีน แซมก็จะเข้าไปจัดการพวกเขาทันที ยกตัวอย่างเช่น คู่สองสามีภรรยาในตอนต้นเรื่อง ที่พยายามจะเก็บข้าวของตกแต่งคืนฮาโลวีนก่อนที่งานฉลองจะเลิก หรือจะเป็นชายแก่ที่ไม่ยอมแจกขนมให้กับพวกเด็กๆทำให้แซมนั้นต้องปรากฏตัวออกมา เพื่อขอขนมจากเขา ซึ่งเรื่องสั้นทั้ง 4 เรื่องนี้ถูกเชื่อมโยงกันภายในเมืองเมืองหนึ่ง และมีแซมเป็นผู้เฝ้าสังเกตการณ์ให้ทุกคนได้ทำตามประเพณีของฮาโลวีนอย่างเคร่งครัด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Trick or Treat หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ